สวัสดีจ้าท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็พามาเลาะสวนอีกแล้วค่ะ อ้าว
ควายน้อย
ไหนควายน้อย ไหน
อยู่นี่
ใส่รองเท้าไม่ถูกข้างนั่นน่ะ
มันชนกันน่ะ มันชนกัน
ไหนชนกัน
นู่น ไม่สอด
ไหนควายน้อย
เอ้ย เอ้ย มาแล้ว สวัสดีควาย
สวัสดีจ้า เอา เรียกควายสิ
ว้า
<laughs> บัฟฟาโล บัฟฟาโล
ทำไมเป็นใจไม่เป็นเพน ทำไมเป็นใจไม่เป็น
มันไปเลี้ยงควายมาเหรอ ไอ้ตั้งอ่ะ มันไปเลี้ยงควายมาเหรอ
ใช่
มันกินข้าวหรือยังอ่ะ
มันกินแล้ว
ให้มันไปเลี้ยงตรงโน้น ให้มันไปเลี้ยงตรงโน้น ปล่อยมันไปเลี้ยงตรงโน้น ให้ไอ้ตั้งไปเลี้ยงตรงโน้น
ไอ้ตั้ง ไหน
ไหน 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 ไหน
ไหน
ตัวไหน ตัวไหน
ตัวนู้นมันเดินได้ นั่นไงมันเดินได้ได้ดูอ่ะ
มันกินหญ้าหรือเปล่า
กินหญ้า
ไหนควายออกัส
นู่น
ตัวไหน
ไม่ดูความควร
จำได้ไหมนี่ จำควายตัวเองก็ไม่ได้ เออ เอา ออกัส มันเห็นเสื้อแดง มันเห็นไหมมองนะ เสื้อแดงมาทำอะไรที่นี่ ตัวไหน ออกัส ออกัส มาดูสิควาย ควายน่ะ ตัวไหน ควาย ควายน่ะ ตัวไหน ตัวไหนของตาน่ะ โอ้โห เสียงกินหญ้านี่คือดังพวดๆ แท้ เอา กำลังว่าจะไปถ่ายตอนที่อัน ไปขึ้นหานเฟืองนะ หานเฟืองขึ้นเข้าคอกเลย เข้าคอกหานเฟืองเลย
แม่อะไรนะยาย
หืม
อะไรนะ ยายพูดอะไร
ควายน่ะ มันไปกิน
ควายน้อย
ไหน ตัวไหนของออกัส
นู่น นู่น
มันวิ่งไปแล้ว
ทำไม
อย่าเข้าไปนะ เดี๋ยวไม่เห็นเสื้อแดงมันวิ่งตามนะ มันมาเพื่อนมันนะ ควายน้อยน่ะ
ว้า
<laughs> เดี๋ยวมันก็มาละ มันได้ยินเสียงมันมาเพื่อนน่ะ
ว้า มา ทำไมไม่มา มาแล้วมาแล้ว ทำไมไม่มา
มันไม่ได้ยิน
ว้า มา เออมันมาได้แล้วมาได้แล้ว มันดีใจ
มันดีใจว่ะ มันจะได้เพื่อน เดี๋ยวมันล้มนะนะ เสารั้วนะเดี๋ยวควายออกมานะนะ
ว้า ว้า ว้า
เดี๋ยวมันได้เสียง คนเสื้อแดงมันก็มาละ
ว้า ว้า ไอตอนนั้นมาเดี๋ยว ไม่เนี่ยเสื้อแดง
มันเห็นเสื้อแดงใช่ไหม
ตอนนี้แม่ น้องไม่มา ว้า
มันยังเดินไม่ไหวอยู่ มันยังงงอยู่
อันนี้ไม่แก่
มันยังงงอยู่
อันนี้ไม่แก่
มันยังมองไม่เห็นคนเสื้อแดง
ไม่จะกินนม
ไหน มันทำอะไร
จะกินนม
กินนมไหน
นู่นมันนอนทอยแม่นู่น
ไม่ใช่นะอันนั้นมันเป็น
นม
ไม่ใช่ โอ้มันนอนแล้วมันไม่ได้กินนม มันไปนอนนั่นนะมันไม่ได้กินนมนั่นนะ
เอาป้าไปไหนไม่รู้
ไปเกี่ยวหญ้า นี่เห็นไหมมองเหรอมันมองเหรอเห็นเสื้อแดงอ่ะ ตัวนี้มันมองแล้วไม่เห็นเสื้อแดง
ไหน
นี่ไงนี่ไงตัวนี้ตัวนี้
เฮ้ยมาแน่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อันนู้นมาแล้ว ว้าย มันไม่ดำอ่ะ
ไหน ไหน มันนอน ตมมั้ง
แก้ขาเธอหน่อยใจ ได้ไหม แต่ไม่ทำ
เดี๋ยวมันจะสายมันไม่ตรง
ไม่มาจริงๆ
พอมาแล้วตัวนั้นก็มาแล้ว
กดกดกด ไปดูปะ
ระวังมันมาหานะอย่าเสียงดังนะมันมาหานะนะ ตมเดี๋ยวมันเอาตมใส่ปาก <laughs> หางมันเห็นไหมหางมันโอ้เดี๋ยวมันเอาตมใส่ปากคนนั่นไง
บอยได้
<laughs> เดี๋ยวตมเข้าปากนั่นนะ
ใช่ เบาๆ โอเคดิ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โหไม่ได้ ทำไรทำไร <laughs>
ไม่ชนกัน
เออ
มาไปทางนู้นแล้วยาย
ไปทางไหน
ไม่ไปทางนู้นแล้ว
โอ้ ทางโน้นแล้วบ่ ไป ไป
ไปกัน
ระวังมัน อย่าไปใกล้มันนะ หางมัน มันจะเอาขี้ตมใส่ปากแล้วนะ หางมันนะ เห็นไหม มันส่ายไปส่ายมานะ อย่าไปใกล้ อย่าไปใกล้ อย่าใกล้ อย่าใกล้ เดี๋ยวมัน นั่น นั่น นั่นน่ะ ออกมา ออกมา
ควายไม่ชนกัน
เออ มันชนกันเนี่ย เดี๋ยวมันเอาขี้ตมใส่ปากน่ะ
ไม่ใส่
น่ะเลย อ้าว ร้อนนะ หาไปใส่หมวกไป
ไม่ใส่
ร้อนนะ เอา ใส่ ร้อนนะ แล้วยายก็ร้อนน่ะ
จ๊ะเอ๋
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ งองัวบ่นะ มันจะรู้เสียงไหมนะ
ไม่ใกล้อะค่ะ ดูมัน กางเกงขาด กางเกงขาด
เสียงมันกินหญ้านะ โอ้
มันจะชน มันจะชน
วันนี้พาออกัสมา
เลี้ยงควาย
มาเลี้ยงควาย <laughs> ออกัสมาเลี้ยงควาย
ตลาดก็ปิดเลย ปิดหมด ตลาดอะ
โอ้ ตลาดก็ปิด
ใช่ เดี๋ยวโควิด
ตลาดปิด โควิด โควิดยังมีอยู่ ยังไม่เปิดตลาด
หาแม่ สองตัวอยู่ไหนวะ
สองตัว
สามตัว อีกสองตัว
ออกัสมาเลี้ยงควาย
ยาย เอาน้ำบอลก่อน โอเคนะ
จ้ะ
เอาน้ำบอลก่อน
แดดแล้ว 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 แดดออกแล้ว
เอาน้ำบอลหน่อยได้ไหมคะ ยายคะ
เออ ไปกินแล้วพอ กินแล้ว กินแล้ว ไปแล้ว เร็วๆ แล้ว บ่ทันแล้ว บ่ทันแล้ว บ่ทัน แดดก็แดดบาดนี้ บาดนี้ก็สิได้อัน โอ้ มาหยังบาดนี้ มืดแท้บาดนี้ มืดตึ๊บเลยบาดนี้ อ้าว มาหยังบาดนี้ เฮ้อ มาโจ้ในใดบาดนี้ มาโจ้โจ้ โจ้โจ้ หญ้าแห้งขนาดเลย หญ้าก็แห้งแห้ง กินเฟืองมาแล้วหลายเติบ มาเล็มหญ้า หนองน้ำ หนองน้ำ บ่มีหนองน้ำ อยู่ใต้พุ้น ฮ้อนฮ้อน แดดหลาย วันนี้วันที่ 13 ตุลาคม 2054 2021 2564 โอ้ พากันย่างเนาะ บ่มีหญ้าเนาะ พากันย่างเนาะ โอ้ ย่างแท้ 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 คือย่างแท้ ตั้งแต่มื้อก่อน มื้อสี่ห้ามื้อน่ะ สี่ห้ามื้อ 10 มื้อพุ้นละ 10 มื้อ บ่ได้ไปไสนะ บัดนี้ เพราะว่าเขาเจ้าปิดตลาด อากาศปิดตลาด ตลาดปิดว่าซั่น เซเว่นปิด 14 วัน ตรวจหาเชื้อคนที่ติดโควิด ล็อกตลาด ล็อกไม่ให้คนไปคนมา นี่ก็บ่ได้ไปไส อยู่แต่บ้าน ก็เลยบ่ค่อยเห็นคลิปทางอื่น อยู่แต่บ้าน อยู่แต่เฮือน บ่ได้ออกไปไส ไปทางไกลก็บ่ได้ อากาศเข้าไปบ่ได้ แต่ตอนนี้มันผ่านแล้ว 14 วันแล้ว ครบแล้ว ออกไปได้ สามารถออกไปได้นอกบ้าน ตลาดก็ไปได้ ค้าขายได้แล้ว ตลาด 14 วัน รอแต่ตลาดนัดโคกระบือแหละยังบ่เปิด งานต่างๆ ก็ยังบ่เปิด ที่มีชุมนุมที่มีคนไปหลายๆ ก็ยังบ่เปิด ขอให้ผ่านพ้นโควิดไปไวๆ เด้อ ขอให้เปิดตลาดเร็วๆ ได้เปิดค้าขายเร็วๆ โควิดผ่านพ้นไปเร็วๆ วันด้วยเทอญ ขอให้ทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย ดูแลสุขภาพด้วยนะจ๊ะ เอ้า มันหยัง ขึ้นขอนบ่ ขึ้นขอนไม้บ่ โชคดีทั่วหน้ากันทุกคน ถ้าฝนตกผัดหนาวเนาะ มื้อใดฝนบ่ตกเดี๋ยวฮ้อนฮ้อน ที่จริงนะ มันจะถึงยามหนาวแล้วเนาะ เกี่ยวข้าวแล้วก็ ปลายฝนต้นหนาว หนาวก็จะมาแล้ว ทีนี้ถ้าฝนบ่ตกผัดฮ้อนหลายบัดนี้ ฝนตกก็ไคเย็นแหน่จักหน่อย ควายนี่ดอก มันฮ้อนเนาะ ควายมันฮ้อน แดดหลายก็ควาย ควายมันฮ้อน ควายฮ้อน สิลงสระอยู่บ่ น้ำหลายซั่น ปลากะจักไปทางใดละ น้ำหลาย น้ำหลายหลายมันบ่มากินเหยื่อละ มันมีอยู่บ่ หรือมันเหี่ยบ่ละบ่ ปลาทั้งหลายก็ได้ โอ้ย เสียงกินหญ้า ดังพวดๆ ตีแต่บ่มีให้หญ้าให้เล็มเนาะ หญ้ากะบ่หลาย บ่หลายปานใด โอ้ย เตาถ่านเฮาบ่ได้เผาเลยติ เป็นมันแล้วเตาถ่านก็ดี เตาถ่าน ท่อซีเมนต์ เอาท่อซีเมนต์มาเอ็ดเตาเผาถ่าน ตัดไม้ยูคาลง ทีนี้บ่ได้เอ็ดละ ช่วงเวลาเอ็ดอย่างใหม่ เอ็ดอย่างอื่นยังบ่แล้วอะ มื้อนี้ให้ออกท่องเที่ยวนอกบ้าน หาเลาะป่าเลาะดง มาหายใจอันข้างนอกเนาะ จั่งโล่งติ หายใจอยู่ในป่าในดง กินไปกินไปแล้วก็สิอวยคืนอยู่บ่ ทีแรกว่าจะไปถ่ายตอนที่มีอยู่ฮ้านเฟืองเนาะ บัดนี้บ่ได้ไป มันลงมาเองเลยบัดนี้ ควายน้อย ควายน้อยย่างเลาะอยู่ เฮาบ่กินหญ้าเลย ช่วงนี้กะ บางบ่อนกะยังมีโควิดอยู่บางที่ บางบ่อนบางที่ หลังบ้านหลังเมืองก็ดี ไปไสมาไสกะระมัดระวัง เบิ่งแยงเจ้าของนี่เด้อ แต่ละคนก็ดี ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เพราะว่าภัยมาหลายทางเนาะ ภัยธรรมชาติก็น้ำท่วม ทางเมืองนอกกะภูเขาไฟระเบิดค่ะ ตึกถล่มค่ะ แผ่นดินไหวค่ะ แต่ละบ่อนละที่ก็ดี โลกร้อนเนาะ ภูเขาน้ำแข็งละลาย น้ำหลาย ฝนตก ฟ้าฮ้อง แผ่นดินไหว โอ้ย หลายอย่างหลายอัน แต่ละที่เกิด แต่ละบ่อน เอามาหยัง บ่ว่าปลาบอนน่ะ บ่แม่นเนาะ หมาลงลุยน้ำ นึกว่าปลาบอนสิดอก ตัวบักใหญ่แล้วซะ ปลาบอน หมาลงไปลุยน้ำ นึกว่าปลา ฮ้อนละ ฮ้อน ฮ้อนอบเตาเนาะ แดดก็บ่แดด ท้องฟ้าอึมครึม เป็นอบเอาอะนะ เป็นฮ้อน เป็นสลัวสลัว ประมาณนี้ล่ะ อึงตึงอยู่ ท้องฟ้าอึงตึง แดดก็อึงตึง สลัวสลัว คือโควิดนี่แหละ ขอให้มันไปไกลๆ เด้อ ไปไวๆ เด้อ ผ่านพ้นไปไวๆ ผ่านพ้นไป ไปอยู่ป่าหม่องพุ้นละ หม่องไกลๆ หม่องบ่มีคน ผีบ่ท่องคนบ่เที่ยว ไปไกลๆ พุ้นละ ให้ผ่านพ้นวิกฤตโควิดเด้อ ผู้ใดก็ดี ให้ปลอดภัยเด้อ เดินทางก็ให้อันโชคดี ให้ปลอดภัย ไปนามาบ้านก็ให้ปลอดภัย โชคดีทุกคน คิดสิ่งใดก็ให้สมดังปรารถนา คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง สุขภาพดีทั่วหน้ากัน ขอให้ทุกคนโชคดีเนาะ ปลอดภัยจากสิ่งต่างๆ ภายนอก ให้มีโชคมีหมาน ให้สุขภาพดีแล้วก็สามารถทำงานได้ สุขภาพดีทำงานได้ก็จะมีรายได้ ความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการมีสุขภาพที่ดี ไม่มีโรคภัยเบียดเบียน ไม่ต้องเสียเวลา ไม่ต้องเสียตังค์ รักษาชีวิตไว้พุ้นละ ฮอด 60 70 พุ้นละ ผู้ใดก็ดี 60 80 90 แต่ถึง 100 นี่มีไม่เยอะ ถึง 100 มีบ่เยอะ บางคนก็แล้วแต่บุญนำพาวาสนาส่ง อายุของแต่ละคนก็ดี อยู่แบบสันติ อยู่แบบแบ่งปัน อยู่แบบช่วยเหลือกัน อยู่แบบพี่แบบน้อง อยู่อย่างมีความสุขกันทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เป็นห่วงทุกคนเด้อจ้า โชคดีจ้า สบายดี บองซู ขอบพระคุณมากนะจ๊ะ สวัสดีจ้า